ครับก็ ทุกคนก็ตั้งใจซ้อมดีครับ แล้วก็ทุกคนก็มุ่งมั่นว่า อยากลงไปเล่นในเกมนี้ครับ ก็ ไม่ว่าใครลงไปก็มันเหมือนก็เป็น 11 คนแรกของตัวแทนของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เพื่อชาติด้วยครับ ผมว่าตอนนี้มันก็ทุกคนพร้อมครับไม่ขาดเหลืออะไรก็ มันก็ทั้งสภาพอากาศเราก็ชิน แล้วก็ อาหารการกินเงี้ยก็ทีมงานก็จัดมาให้อย่างดีอะไรเงี้ยก็ไม่แตกต่างจากเมืองไทยครับ ก็ผมว่าทุกคนพร้อมสำหรับเกมนี้แน่นอนครับ แล้วก็ เชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วก็มีแต้มกับ UAE แน่นอนครับ ผมว่าเขาก็แข็งแกร่งมากครับ ก็มีกองหน้า เบอร์ 11 ที่ตัวใหญ่แล้วก็ มีความเร็ว แล้วก็มีปีกซ้ายที่ ผิวสีมีความเร็วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเบอร์ 10 ก็เล่นดีครับ แล้วก็เราก็จะไม่โฟกัสที่ใครอะไรเงี้ย เราจะเล่นเกมของเรา เพื่อเอาชนะเขาให้ได้ครับ